สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก สมาคมฟุตบอลตั้งข้อหาอาร์เซนอลและแมนซิตี้สำหรับการลุมล้อมผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์ระหว่างเกมชิงจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาแถลงการของ เอฟ เอ ระบุว่าทั้งสองสโมสรถูกกล่าวหาว่าล้มเหลวในการควบคุมผู้เล่นให้ปฏิบัติตัวไปตามระเบียบระหว่างเกมที่ซิตี้บุกเอาชนะอาร์เซนอล สามต่อหนึ่ง ผู้เล่นของปืนใหญ่อาร์เซนอลถูกมองว่าเข้าไปล้อมผู้ตัดสินในนาทีที่ ห้าสิบหก ของเกมที่เอมิเรตสเตเดียม ด้านเรือใบสีฟ้าก็ถูกมองว่าลุมล้อมผู้ตัดสินในนาทีที่ สี่สิบสอง และ หกสิบสี่ ของเกม ทั้งสองทีมมีเวลาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ในการตอบสนองต่อข้อกล่าวหาจากสมาคมฟุตบอลผู้เล่นของซิตี้รุมประท้วงการตัดสินของแอนโทนีเทเลอร์ที่มอบจุดโทษให้อาร์เซนอลในนาทีที่ สี่สิบสอง หลังจากเอเดอร์สันถูกตัดสินว่าไปฟาวล์ใส่เอ็ดดี้เอ็นเคเทีย บูคาโยซาก้ายิงจุดโทษเข้าไปให้เจ้าถิ่นตีเสมอหลังจากถูกทีมเยือนนำก่อนจากเควินเดอบรอยเรือใบสีฟ้ามาได้จุดโทษในครึ่งหลังจากแอนโทนีเทเลอร์โดยกาเบรียลมากันเยสถูกมองว่าไปฟาวล์ใส่เออร์ลิงฮาแลนด์ผู้เล่นอาร์เซนอลพยายามประท้วงการตัดสินนั้นซึ่งภายหลังก็ถูก วี เอ อาร์ ยกเลิกเนื่องจากฮาแลนด์ล้ำหน้าไปก่อนนอกจากนี้แอนโทนีเทเลอร์ยังถูกรุมร้องจากผู้เล่นซิตี้ในนาทีที่ หกสิบสี่ เพื่อประท้วงจังหวะฟาวล์หนักของเอ็ดดี้เอ็นเคเทียที่โดนใบเหลือง นี่คือครั้งที่ สาม ที่อาร์เซนอลถูก เอฟ เอ ตั้งข้อหาในฤดูกาลนี้ เนื่องจากไม่สามารถควบคุมผู้เล่นของตัวเองได้ หลังจากที่โดนข้อกล่าวหาแบบเดียวกันนี้มาแล้วในเกมพรีเมียร์ลีกกับนิวคาสเซิลและ เอฟ เอ คัพกับออกฟอร์ดเมื่อเดือนที่แล้วผลที่ตามมาก็คือปืนใหญ่อาร์เซนอลถูกปรับไป สี่หมื่น ปอนด์สำหรับการยอมรับผิดในเกมกับนิวคาสเซิลแต่ก็อุทธรณ์ข้อกล่าวหาจากเกมที่พบออกฟอร์ด มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จะมีอีก สี่ ทีมได้เอี่ยวด้วย ไม่ใช่แค่ สอง ทีมนำหัวตาราง เป๊ป กวาร์ดิโอลาเพิ่งนำแมนซิตี้บุกชนะอาร์เซนอล สามต่อหนึ่ง ในเกมบิ๊กแมตช์เมื่อกลางสัปดาห์ทำให้ทั้งสองทีมมี ห้าสิบเอ็ด คะแนนเท่ากัน แต่เรือใบสีฟ้าแซงนำจ่าฝูงด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่า แม้ขึ้นนำจ่าฝูงได้สำเร็จ และกลับมาเป็นเต็งหนึ่งเหนืออาร์เซนอลที่จะได้แชมป์แต่เป๊ป กวาร์ดิโอลามองว่ายังมีอีก สี่ ทีมที่มีโอกาสเพราะคะแนนห่างกันไม่มากโดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้กล่าวเอาไว้ว่านอกเหนือจากแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลที่ขับเคี่ยวกันแล้วยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลที่มีคะแนนใกล้ๆกัน แน่นอนว่ายังมีอีกหลายเกมให้ลงสนามอีกหลายนัด และพวกเขายังมีลุ้นแชมป์กับพวกเรา ส่วนท็อตแนมผมอยากจะบอกว่าก็ไม่ได้ห่างมากไม่ห่างเลย และขณะที่ไบรตันก็มีเกมตกค้างอีกสองนัดในมือ และแนวทางที่พวกเขาเล่นพวกเขาสมควรอยู่ในกลุ่มด้วยไบรตัน control เกมไม่ได้เหมือนทีมอื่น หลายสิ่งหลายอย่างสามารถเกิดขึ้นได้หลายสิ่งเลยเป๊ป กวาร์ดิโอลาทิ้งท้าย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ